ถ้าอนาคตจะลงเล่นการเมืองก็ไม่ว่ากันค่ะ เพราะวันนี้ดาราช่องสามนำโดยพระเอกตุ้ยเกียรติกมลหนิงกิฟและสี่สาว พิธีกรผู้หญิงถึงผู้หญิง เริ่มนับหนึ่งรับฟังปัญหาและความคิดเห็นของประชาชนด้วยตัวเองซะแล้ว โดยการไปนั่งรับโทรศัพท์ตามแผนปรองดองของท่านนายกอภิสิทธิ์ที่จัดงาน หก วัน หกสิบสาม ล้านความคิดปฏิรูปประเทศไทย รับทั้งข้อเสนอแนะและร้องเรียนแบบไม่มีการคัดทิ้ง เพื่อให้รัฐบาลได้ดำเนินการ วันนี้คนกลางเลยขอทำหน้าที่อย่างเต็มความภาคภูมิใจ เพื่อความสุขของคนไทยต่อไปค่ะ
ค่ะ
ของผมของผมจะมีปัญหาเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องภาษีครับครับเขามีเขามีเขามีโทรมาฮะก็แบบอารมณ์แบบทำธุรกิจใหญ่แล้วแบบบางทีรายได้ที่ได้มาไม่เท่ากับภาษีที่เสียไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งแบบพวกเราก็ดูดูกึ่มๆนะ
อืม กึ่มๆตะกี้ต้องบอกว่าของหนิงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการศึกษา
ดูเบียดเบียดไปเหมือนกันนะ
ก็คือว่าอยากให้มีการศึกษานอกระบบเกี่ยวกับพวกกศนให้ตรวจสอบในเรื่องของทุนอาหารกลางวันเด็กๆ มันเป็นอะไรที่พวกเราอะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ แล้วอยากให้เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่า คือทุกสายจะมีจะมีค่าจริง เพราะต้องบอกว่าสายแน่นจริงๆ แล้วมันเป็นสายที่แบบทุกอย่างถ้ามันมันเป็นข้อมูลดิบๆ แล้วท่านเอาไปปฏิบัติได้จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเราทุกๆคน